อย่านอน
นอนเงียบมึงก็นอนไปดิ
เออ กดตีนกดตีนกูเหรอ
ไอสัตว์เอ้ย
ไปเชียงใหม่กูเหรอ
ดูคนเมาเขาเล่นกันนะครับ
เออ
เออ
โอ้ย
กวนตีนเหรอไป
โอ้ย โอ้ย
จ๊อบ ไอ้จ๊อบ
โอ้ยกลัวเหรอจ้า
ยก ยก
ปล่อยแล้ว
ไว้ตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ มาเลย
ไอ้เหี้ยโยมาถ่ายใกล้ๆไอ้สัตว์
จ๊อบ ไอ้จ๊อบ ไอ้จ๊อบ
เอาละครับกางเกงได้หลุดออกไปแล้ว
เอ้ย หลุดเหรอ ยกกวนตีนเหรอ
ไอ้โยงดึงผ้าห่ม
ไอ้จ๊อบ ตบจริงเหรอ
โยง โยงดึงผ้าห่มออกไว้ดิ
ตบจริงนะไป
โยง
ไป
โยงมึงดึงผ้าห่มออกดิ
ไป
โยงดึงผ้าห่ม
ไป ไป
โยงกูยอมมึงดึงผ้าห่มออก
อ้าว
อย่า อย่าเพิ่งเข้ามา
อีจะอย่าเพิ่งเข้ามา ไอ้เหี้ยกูนอนเลย
ไอ้โยง โอ๊ย
โอ้ย
โยง
โอ้ยอยากจะอ้วก
ยังจับอีก
โอ๊ย
โยง
ไอ้โยง
กูตีนเหรอ
แม่งมึงไม่ช่วยกูเลยวะ
ตูนนอนไหมแล้วมึงงานไปเช้าอีก
ไอ้เหี้ยกูไปยาวกูไปเหรอ
เออ มึงนอนดิ
ไอ้กูจะไปเหรอ ไอ้เหี้ยแปะไอ้จับ
โอ๊ย
กูตี ตบแม่งแรงเลยเหมือนได้ว่าแต่กูจะไปโอ๊ย อย่าไอ้จับไอ้จับไอ้เหี้ยจับโอ๊ยไอ้เหี้ยจับโอ๊ยไอ้เหี้ยจับ
โอ๊ย
หยุด
ไอ้เหี้ยมึง เก็บแล้วเนี่ย
มึงก็ยังกันถ่ายมา
ไอ้เหี้ยช่วยหน่อยดิ
ช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยครับ
สนับสนุนหน่อยครับ
ไอ้โยง ไอ้กูตีเหรอ
สนับสนุนหน่อยนะครับ
สนับสนุน
เออ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
สนับสนุนเหรอ
โอ้ ย
ไอ้โยงกูช่วยเต็มที่แล้วมึงช่วยกูหน่อยดิสนับสนุนหน่อยดิ
ไอ้โยง
โอ้ยโอ้ย
มึงอยากกวนตีนดิ กวนตีน
โอ้ย
ไม่นอนไหมเหี้ยกูขอร้อง
มึงก็ไปนอนดิตูน
โยงไอ้เหี้ยมึงดึงดิ
กูก็อยากนอน
สนับสนุนหน่อยดิ
กูก็อยากนอน
ดึงออกมาดึงออกมา
มึงอะ
ไอ้ยอง
มึง
โอ้ย
มึงดึงบ็อกเซอร์ดิ
มึงอยากอะไรด้วยไหม ยอง
เฮ้ยเฮ้ย
สนับสนุนหน่อยสิ
ครับ
โอ้ย ดูกันอีกทีนะครับ
โอ้ย สนับสนุนหน่อยไอ้โยงช่วย หนึ่งสองสามเฮ้ย
เอาจะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ครับอะไรดำๆอะไรมันดำๆ
ยอง ไอ้เหี้ย